สวัสดีครับและนี่คือ บรรยากาศล่าสุดที่ร้านโฮมซาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผู้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ออกมาต่อต้านอีกครั้งโดย
เผาเผา
ทหารได้ ตั้งข้อหาว่าพวกเขาเป็นการก่อการร้ายพวกเขาได้เผาซากกองขยะที่มีอยู่ในร้าน ได้มีการโยนระเบิดลงไปแล้วครับ
มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เข้ามาแล้ว
นี่คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของสชนะครับได้ส่งมาอย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ดับเพลิง โคตรโหด ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องรีบดับเพลิงอย่างรวดเร็วเพราะกลัวจะลุกลามไปถึงร้านและรถคันที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่จะต้อง
สีหน้าประชาชน
ลงโทษขั้นร้ายแรงกับ
ผบ.ทบ.
ผู้ก่อการร้ายแบบนี้ครับ
สีหน้าประชาชนผู้หวาดกลัว เผาทำไมเผาทำไม อย่าเผา
ซึ่งคาดว่าถ้าเกิดไฟลุกลามจะโดนบ้านของประชาชน
อย่าเผาเผาทำไม
ลุงลังอ่ะ จบข่าวครับ